สวัสดีครับ วันนี้มีแอปตัวนี้ฮะ AirBrush ถ้าแดมไปโหลดมานะครับ ลองเล่นละ มันเป็นแอปสำหรับรีทัชโดยเฉพาะนะครับ เลือกกล้องได้ แล้วก็เอารูปจากไลบรารีได้นะครับ เดี๋ยวผมใช้รูปของเขาดีกว่าที่เขาให้มา มันจะดูง่ายดี พอเราเปิดรูปมาปุ๊บ มันก็จะขึ้น option ตรงนี้ข้างบนกับข้างล่าง เอาใหม่ เอาใหม่ เลือกข้างบนก่อนแล้วกันทีละอันนะครับ เดี๋ยวบอกไปทีละอันจะได้ไม่งง ก็คือหมวดแรกเนี่ยเป็น Beauty นี่ฮะ Beauty Beauty ก็จะมีพวกนี้เกี่ยวกับความสวยงามนะครับ อันนี้ก็ Magic มันก็คือ auto นั่นเองครับ auto คือมันปรับทีเดียวนี่ฮะ ใส่กิ๊กเลยหน้าจากสิวฝ้ากระหายหมดเลย เวลาเราเลือกตรงนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะกำหนดว่า สามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับ ให้มันปรับ auto ส่วนไหนบ้างนะครับ อย่าง smooth หรือเงาหรือฟันหรือปากหรือผิวอะไรเงี้ยฮะ ต้องลองเลือกดูครับอย่างเงี้ยพอเลือกปุ๊บมันจะให้ completed ปุ๊บเนี่ยครับ บางส่วนก็จะถูกปรับ บางส่วนก็ไม่ถูกปรับ แล้วแต่เราตั้งค่า auto ครับ มันเหมือนให้เราตั้งค่า auto นะครับ ก็ต่อไป smooth นี่ฮะ smooth ก็จะมีหลายอย่างนะฮะ อันนี้คือไม่ auto แล้วครับ อันนี้คือให้เราลองปรับเอง ลองระบายเองครับ smooth 1 smooth 2เนี่ย ไซส์ของแปรง ลบส่วนที่ระบายไปแบบนี้ฮะ ใครเคยใช้แอปอื่นก็จะคล้ายๆกันครับ คำสั่งผิวนะฮะ แบบ auto อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ริ้วรอยเหรอ ริ้วรอยตัวนี้อาจจะมีการเสียตังค์ พอเสียตังค์แล้วก็ไม่สนใจครับ <laughs> ไม่มีตังค์ ฟัน นี่ฟัน ระบายไปฮะ ระบาย ก็จะขาวขึ้น ปรับหัวผู้กันลบที่ระบายออก เดี๋ยวผมดูริ้วรอยใหม่ เขาก็เหมือนกันแหละครับ แล้วให้เราระบายเหมือนกัน เนี่ยฮะ รอยมันก็หายเลย เขาบอกว่าใต้ตา สมมติใต้ตา เนี่ย เห็นได้ชัดเลยครับว่ามันหายไป มันก็เหมือน Photoshop ดีๆนี่เองครับ อันนี้มาถึงนี่นะ มันคือดวงตาเหรอ อ๋อ นี่ไง มันจะแบบ ชัดขึ้นมานะฮะ ขอบตาเนี่ย โห ดำแบบ ยังก็เขียนขอบตามานะฮะ ต่อไป นี่ใต้ตา ใต้ตา ให้มันเนียนเนาะ รีไซส์ อ๋อ ปรับขนาด ใหญ่เล็ก อ๋อ ใช่ก็ดวงตาจะเหมาะสุด ใหญ่ได้เล็กได้ บีบจมูกได้ไหม <laughs> บีบจมูกก็ได้นะครับ โอ้เจ๋งว่ะ ต่อไป นี่เชฟ เนี่ยมันบอกจะให้เราดึงนะ ดึงเข้าดึงออกได้ฮะเนี่ย ดึงปากเข้าไปเนี่ย หุบปาก ดึงลงมา ดึงขึ้น ดึงลง อ่ะ ดึงคิ้วขึ้น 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 เจ๋ง ดึง โอ้ ดึงเยอะ <laughs> ตลก ต่อไป กลับมา กลับมา อันนี้ยืดให้ยืด สมมติยืดคอ นี่ <laughs> สูงขึ้นเลย โอ้โห แม่งโคตรโกงฮะ เป็นแอปที่แม่งโคตรโกง สีผิวใน skin tone นี่ระบาย เห็นแล้วสีมันจะเปลี่ยนเลยฮะ นี่ฮะ ดำเลย มัน ลงเมคอัพสีอื่นนะฮะ เจ๋งเจ๋ง ไม่ต้องแต่งหน้าครับ ถ่ายแบบนี้ก็สวยได้นะฮะ เบลอ เบลอ ก็รู้กันอยู่ว่าเบลอ นี่ฮะ เบลอ ลบออก ไม่ยากครับ ไม่ยาก ขอบ อันนี้ขอบ ต่อไป เปอร์เซ็นต์ภาพ crop นั่นเองนะครับ หมดแล้วไอ้โหมด Beauty เนี่ย ไอ้ต่อไปโหมด Makeup มั่ง โหมด Makeup ก็เนี่ยครับ เยอะแยะให้เลือกค่ะ ลองเลือกดู ถ้าเป็นรูปผู้หญิงแล้วมากดโหมดอันนี้จะดูง่ายฮะ ลองเอารูปผู้ชายนะครับ เรามาเลือกครับ มันจะแต่งหน้าให้เราเป็นตุ๊ดเลยฮะ <laughs> น่ารักดี ปรับได้ ลองเล่นนะครับ ต่อไปโหมด ฟิลเตอร์ นี่ฮะ ฟิลเตอร์สำเร็จรูป ปรับให้เสร็จสรรพ blah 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 แต่รูปเนี่ยเขาถ่ายสวยครับ มันก็เลยแต่งอะไรมันก็ดูสวยไปหมด ประมาณนี้ครับ คำสั่งจะมีประมาณนี้ คำสั่งหลักๆที่เยอะๆก็อยู่ในโหมด Beauty นะครับ ก็ลองเลือกลองเล่นดูนะครับคำไหนภาษาอังกฤษผมก็ไม่อยากจะอ่านนะครับ เดี๋ยวอ่านผิด <laughs> ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆฮะ มันเป็นแอปสำหรับการรีทัชที่ค่อนข้างครบนะครับ ถ้าว่างๆลองโหลดมาเล่นดูนะครับ น่าจะมีทั้ง iOS และ Android นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ